ความทุกข์ความเครียดก็มีประโยชน์นะ เอ๊ะ มีประโยชน์ยังไง เรามาฟังกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout Topic วันนี้น่าสนใจมากเลยเรื่องของความทุกข์ ความเครียด ความเศร้าต่างๆ มีประโยชน์ จริงเหรอนะคะครูมะปรางไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคุณลองคิดดูง่ายๆนะ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณไม่ทุกข์ คุณไม่เศร้า คุณไม่เครียด คุณก็คงไม่อยากจะมาสนใจเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรื่องของการยกระดับจิตใจ เรื่องของการฝึกนั่งสมาธิ จริงไม่จริง จริง ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่เคยผ่านความ dark มากๆ หรือแบบความทุกข์ที่มันดิ่งสุดๆอ่ะ คุณจะยังไม่อยากหาทางออก คุณก็คงจะยังแบบใช้ชีวิตแบบเออเรื่อยๆเล่นๆไปตามกระแสโลก และคุณก็ไม่เคยกลับมาตระหนักรู้ถึงความจริงเลยว่า เฮ้ย จริงๆแล้วชีวิตฉันต้องการอะไรเนี่ย นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของความเครียด ประโยชน์ของความทุกข์ต่างๆที่คุณเคยเผชิญมา จนถึงวันนี้ที่คุณมาสนใจในคลิปวิดีโอเรื่องนี้นะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆในศาสตร์ของการพัฒนาตัวเอง ยกระดับจิตใจ เรื่องของ spiritual awakening อะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแหละค่ะ เป็นเพราะว่าคุณทุกข์มาก่อน คุณกำลังหาทางออกให้กับตัวเอง เหมือนกับพระพุทธเจ้าค่ะ ที่ท่านตรัสรู้เพราะท่านเห็นความทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ทำยังไงดีถึงหาทางออกได้ และเมื่อพระพุทธเจ้ารู้สึกแบบนั้นนะคะ ท่านก็เลยตัดสินใจออกบวช ถูกไหม เหมือนทุกคนนะคะ ที่ตอนนี้คุณมาดูตรงนี้ก็เพราะว่าคุณทุกข์ในทำนองเดียวกันเลย ดังนั้นถ้าวันนี้คุณทุกข์คุณเครียด คุณอย่าไปว่าเขา คุณอย่าไปรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องรู้สึกทุกข์ ทำไมฉันต้องรู้สึกเครียด ทำไมฉันต้องมาเศร้าแบบนี้ด้วย เฮ้ย คุณมองเป็นข้อดีค่ะว่า อ๋อ โอเค ตอนนี้ฉันกำลังรับรู้อยู่นะว่าฉันทุกข์ ฉันรับรู้อยู่นะว่าฉันเครียด ฉันรับรู้นะว่าฉันเศร้า ให้คุณเป็น observer มองตัวเอง เป็นบุคคลที่สาม มองตัวเองอีกทีหนึ่งว่า โอเค ตอนนี้ฉันกำลังทุกข์อยู่ ฉันกำลังเครียดอยู่ เรื่องไหนนะ อ๋อ เรื่องนี้ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ย คุณเรียนรู้อะไรจากความทุกข์ ความเครียด ความเศร้าเหล่านี้บ้าง เออ ให้คุณเป็น observer เนาะ นั่งมองตัวเอง อืม โอเค เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ฉันได้เรียนรู้ว่า จุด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  และเมื่อคุณเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยค่ะ คุณจะไม่ได้ตำหนิตัวเองละ แต่คุณจะมองจากความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น มองจากบุคคลที่สาม มองว่าตอนนี้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และเมื่อคุณเป็นคนสังเกตการณ์เนี่ยค่ะ คุณจะสามารถมองภาพได้กว้างมากขึ้น โอเคไหม บางทีเนี่ยเรากำลังอยู่ในความทุกข์ความเครียดอะ เลนในการมองของเรามันจะแคบ แต่เมื่อคุณเป็น observer คุณมองจากภายนอก คุณจะเห็นมุมมองต่างๆที่กว้างมากขึ้น มุมมองของคนอื่นที่ทำต่อคุณต่อเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้ อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณได้รู้อะไรที่ลึกซึ้งมากขึ้น จากการที่คุณแค่เป็นคนมองปัญหาแบบตรงๆ โอเคปะ อย่างส่วนตัวครูมะปรางเองนะคะ จะเล่าประวัติให้ฟังว่า แต่ก่อนก็เป็นคนที่เครียดแล้วก็ทุกข์เยอะมากๆ ก็คือตื่นมาคือไม่มีความสุขเลย แล้วก็ร้องไห้บ่อยมากนะคะ นอนไม่หลับต่างๆนานา จนอยู่ในขั้นที่แบบ dark สุดๆในชีวิต เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่บอกละกันว่าคือเรื่องอะไร แต่คือแบบ dark สุดๆแล้วอะค่ะ แล้วก็พยายามจะหาทางออกกับตัวเองว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันทุกข์มากเลยในอายุที่แบบน้อยมากๆ คือยังเรียนอยู่ แล้วก็มานั่งคิดว่า เออ ทำไมฉันถึงทุกข์ขนาดนี้ ทำไมไม่เหมือนเพื่อนวัยเดียวกันเลยที่เขาไปลันล่ามีความสุขใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น ทำไมฉันมาทุกข์กับเรื่องที่ไม่เหมือนเพื่อนวัยเดียวกันที่เขามาทุกข์เลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลย พยายามหาทางออกตั้งแต่อายุน้อยๆ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนมาเรื่อยๆ หาทางออก ศาสตร์นู้นศาสตร์นี้มีอะไรมาก็คือศึกษาเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้ครูปังอะได้มีโอกาสได้ศึกษาปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกนั่งสมาธิหรือว่าศาสตร์พลังงานต่างๆ ก็มีโอกาสได้ไปเรียนนะคะ แล้วก็ทำให้ครูปังอะตกผลึกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เริ่มรู้มากขึ้นว่า อ๋อ โอเค ฉันจะหาทางออกให้กับตัวเองยังไงบ้าง และในวันหนึ่งอะค่ะ ที่ครูปังอะหาทางออก หลายๆทาง จนหลายๆทางเนี่ยมา mix กันพอดี แล้วลงตัวว่า อ๋อ โอเค ครูปังเจอประตูละ โอเค ประตูบานนี้แหละ ครูปังจะเปิดประตูออกไปแล้วค้นพบแสงสว่าง และจริงๆเนี่ยในช่วงที่ครูปังอยู่ในความทุกข์มากๆเนี่ยค่ะ มีความคิดความคิดหนึ่งขึ้นมาก็คือ ถ้าวันหนึ่งครูปังออกจากความทุกข์ได้ ออกจากความเครียดต่างๆที่ครูมีเนี่ย ครูอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ช่วย uplift ก็คือแบบช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คนที่กำลังประสบอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ย ให้สามารถออกจากปัญหานี้ได้ อันเนี้ยคือ life mission ณ ตอนนั้นเลยที่รู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนหาทางออกไม่ได้ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงมาเป็นครูมะปราง Power.insideout นะตอนนี้ เพราะครูอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกข์มากๆมาก่อน แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะช่วยคนอื่น คนที่ทุกข์เหมือนกัน ทำให้ครูปังอ่ะศึกษาหาความรู้หาทางออก ทำให้ครูมะปรางเนี่ยมีโอกาสนะ ได้ช่วยเหลือคนที่กำลังอยู่ในภาวะที่อาจจะไม่มีความสุขรู้สึกเครียดหรือกำลังติดขัดอะไรบางอย่างเนี่ย ให้เขาสามารถหลุดออกจากปัญหาตรงนั้นได้ เนี่ยค่ะ คือเกิดจากความทุกข์ ถ้าครูมะปรางในอายุวัย ยี่สิบแปด ปีกำลังจะ ยี่สิบแปด ปีเนี่ย ไม่เคยผ่านความทุกข์มาก่อนเลย ชีวิตเกิดมา โอ้ยมีความสุข แฮปปี้ลันลาจังเลย อย่างเงี้ย ก็คงจะไม่มีครูมะปรางวันนี้ที่มาสอนด้าน mindset มาสอนการนั่งสมาธิ มาเป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางกับผู้คน จะไม่มีครูมะปรางวันนี้เลยค่ะ ถ้าครูปางไม่เคยเจอปัญหา เมื่อเคยทุกข์แบบที่มัน dark สุดๆในชีวิตมาก่อน ดังนั้นไม่ว่าวันนี้สถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะแย่ขนาดไหน คุณจะทุกข์ขนาดไหน แต่คุณมองว่าเมื่อคุณทุกข์สุดได้ คุณก็เป็นแสงสว่างที่สุดได้ คุณก็จะสามารถอยู่ในโหมดที่คุณมีความสุขได้มากๆเช่นเดียวกัน ไม่ได้เกี่ยวกับว่าวันนี้คุณแบบทุกข์มากๆแล้วคุณจะอยู่แบบนี้ตลอดไป นอกจากว่าคุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็สามารถอยู่ในความทุกข์นั้นไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ แต่ครูปังเชื่อว่าถ้าคุณกำลังทุกข์อยู่ แล้วคุณกำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ แสดงว่าคุณกำลังหาทางออกให้กับตัวเอง และคุณรู้อะไรไหมคะ ว่ามนุษย์เนี่ยเราเกิดมาบนโลกนี้ เพื่อที่จะเรียนรู้และเติบโตขึ้น การที่คุณเจอความทุกข์ก็คือบททดสอบจากจักรวาลกำลังส่งให้คุณ เธอจะผ่านไหมบทเนี้ย เธอจะผ่านไหม ถ้าเธอผ่านก็คือเธอปลดล็อกความคิดบางอย่าง ปลดล็อกความรู้สึกบางอย่าง แล้ว อ๋อ โอเค ฉันโล่งแล้ว แล้วฉันไปต่ออีก step หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกัน อันเนี้ยก็คือ step ที่จักรวาลกำลังทดสอบคุณอยู่ว่าคุณจะสอบผ่านไหม หรือคุณจะอยู่ที่เดิมอยู่กับความทุกข์ซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ นี่แหละค่ะ คุณจงมองความทุกข์ความเครียดหรือปัญหาที่คุณมีเป็นข้อดีที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น คุณมีความคิดที่กว้างขึ้น คุณมีเซตความรู้ใหม่ๆที่เพิ่มมากขึ้นจากการศึกษาหาข้อมูล เพื่อทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความทุกข์หรือปัญหาต่างๆ ถ้าคุณมองว่าปัญหากำลังทำให้คุณทุกข์ใจ อย่าให้คุณมองว่า ปัญหาจะเป็นปัญหาหรือไม่ ขึ้นอยู่กับมุมมอง ถ้าวันนี้คุณมองว่าสิ่งนี้คือปัญหา มันก็คือปัญหา แต่ถ้าคุณมองว่าสิ่งนี้คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ฉันกำลังจะมาเรียนรู้ และกำลังทำความเข้าใจ และกำลังจะก้าวข้ามเจ้าสิ่งสิ่งนี้ไปได้ ก็จะไม่เรียกว่าปัญหา ดังนั้นน่ะคำว่าปัญหาขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะนิยามคำนี้ว่ายังไง หรือความเครียดต่างๆ ความรู้สึก ไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอารมณ์เชิงลบ คืออยู่ที่มุมมองของคุณเท่านั้นว่าคุณกำลังมองว่าเหตุการณ์เนี้ย ทำให้คุณทุกข์หรือเปล่า การที่คุณเครียด การที่คุณทุกข์ไม่มีความสุขอะอยู่ที่มุมมองของคุณเท่านั้นเลยค่ะ คนสองคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ความรู้สึกจะแตกต่างกัน ถูกไหมเออ เหมือนคุณไปโรงเรียนอะเออ เพื่อนคนนี้มีความสุขเลยเรียนวิชานี้ ทำไมฉันไม่มีความสุขเลย เห็นปะคะ ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนว่า คุณมองแบบไหนกับวิชานี้ เหมือนกันค่ะ วิชาชีวิต ในสถานการณ์เดียวกัน คนแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน ดังนั้นอย่ามองว่าปัญหาคือปัญหา และอย่ามองว่าคุณจะเครียดอะไรแบบนี้ตลอดไป คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เมื่อคุณเข้าใจ และเมื่อคุณตัดสินใจที่จะก้าวข้ามออกจากความรู้สึกนั้น ก้าวข้ามออกจากชุดความคิดเหล่านั้น แล้วไปเป็น your best version หรือ your better version ของคุณ ผ่านความทุกข์ต่างๆ ที่กำลังสอนบทเรียนที่ล้ำค่าให้กับชีวิตของคุณ ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกค่ะที่เกิดมาไม่มีปัญหา มีความเครียดเลย ทุกคนต่างเกิดมา มีบททดสอบที่จักรวาลมอบให้อยู่ เพียงแต่ว่าวันนี้คุณจะสามารถ step up ได้เร็วหรือช้าแค่ไหน ขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ และครูบางก็เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าแต่ละคนเนี่ยมี timing ที่เหมาะสมของตัวเอง ที่เราจะหาทางออกให้กับชีวิต และครูปังก็เชื่อว่าทุกคนก็สามารถหาทางออกได้อย่างแน่นอน ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่สามารถหาทางออกได้หรอก อยู่ที่ว่าวันเนี้ยคุณตัดสินใจที่จะยกระดับตัวเองขึ้นหรือเปล่า คุณตัดสินใจที่ฉันจะไม่เอาแล้วนะ แบบนี้ไม่เอาละ ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเป็นคนที่มีชุดความคิดใหม่ เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตมากขึ้น enjoy ในชีวิตมากยิ่งขึ้น อันนี้แหละค่ะ คือ magic ของการเกิดมาบนโลกนี้ คือการที่เรารู้ความทุกข์ รู้ปัญหาที่คุณมองว่ามันเป็นปัญหา และก้าวข้ามสิ่งนั้น เติบโตขึ้นอย่างสวยงาม และเมื่อคุณก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้น ก็จงเป็นแสงสว่างที่จะสามารถส่งมอบความรู้ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์ คนที่กำลังเผชิญความทุกข์นั้นต่อ อันนี้ก็คืออีกหนึ่ง magic เหมือนที่ครูป้ากำลังทำออกมา ก็คือเคยผ่านปัญหาหนักๆ เครียดมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าฉันหาทางออกในชีวิตไม่ได้อีกแล้วนะตอนนั้นที่คิด จนวันนี้สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้คนผ่านทางช่อง YouTube หรือคอร์สออนไลน์ต่างๆที่ครูป้างเปิดให้ฟรีนะคะ ในตอนนี้คือมีคอร์สนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วก็มีคอร์สใหม่ก็คือ ยี่สิบแปด วันนะคะ หาเป้าหมายในชีวิต แล้วครูปังก็ดีใจค่ะ ที่มีโอกาสได้สอนทุกคนในคลาสนะ แล้วทำให้แต่ละคนได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น มีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ค้นพบสติในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ กับคอร์สใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในการหาเป้าหมายในชีวิตว่า เออจริงๆเนี่ยเราเกิดมาบนโลกนี้เพื่อ mission อะไรกันแน่ครูบังก็หวังว่านะคะ ถ้าใครที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ แล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ทั้งคอร์สเก่านะคะ ก็คอร์สเก่าก็ไม่เก่านะ เพิ่งจบไปเองนะคะ <laughs> ก็เข้ามาเรียนย้อนหลังได้สำหรับนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็คอร์สใหม่นะคะ ก็รอเรียนพร้อมกันในวันที่ ห้า กรกฎาคม เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ สามารถ add มาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดครูมาปาง ถ้าใครอยากเรียนนั่งสมาธิ ถ้าใครอยากเรียนนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็แค่พิมพ์มาว่านั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าใครอยากจะเรียนนะคะ คอร์สใหม่ ยี่สิบแปด วันหาเป้าหมายในชีวิต ก็พิมพ์มาว่า ยี่สิบแปด วันได้เลยนะคะ เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูปางเพอร์เซลขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี